สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำบริการตรวจออนไลน์ของ เซ็นทรัลแล็บ ผ่านเว็บไซต์ centrallab.online นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการตรวจรับรองอย.ต้องการที่จะไปขอการขึ้นมาตรฐานสินค้าอย.จะต้องมีการตรวจอยู่ 2 รายการก็คือการตรวจฉลากโภชนาการ และก็ตรวจ GMP นะคะ วันนี้ทาง เซ็นทรัลแล็บ จะมาแนะนำบริการตรวจออนไลน์ที่ง่ายๆผ่านเว็บไซต์เลยนะคะ ดูข้อมูลแรกกันเลยนะคะ ให้เลือกที่บริการตรวจฉลากโภชนาการ สังเกตว่าเราจะมีตรวจอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะแนะนำเรื่องของการตรวจฉลากโภชนาการก่อน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราคลิกที่ตรวจฉลากโภชนาการโอเค พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เอาเมาส์เลื่อนลงมาจะเห็นเลยว่าการตรวจฉลากโภชนาการจะมีแบบหนึ่งตรวจฉลากแบบเต็ม ซึ่งการตรวจแบบเต็มก็จะได้ออกมาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษรวมอยู่ในนี้เลยนะคะ รวมถึงแจ้งค่าบริการเรียบร้อยในแพลตฟอร์มนี้เลย มีการตรวจฉลากแบบย่อ มีการตรวจฉลากแบบย่อบวกคอเลสเตอรอลด้วยนะคะสำหรับการตรวจฉลากแบบย่อ เราจะเลือกแบบย่อหรือ การตรวจแบบย่อและก็มีคอเลสเตอรอลด้วยรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะคะสำหรับอาหารที่เข้าข่ายการตรวจฉลากแบบย่อ แต่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นมเนยเนี่ยก็คือใช้น้ำมันจากสัตว์พวกนี้จะต้องตรวจคอเลสเตอรอลด้วย ถ้าไม่เข้าใจนะคะว่าเราควรจะตรวจแบบย่อ อันนี้เฉพาะภาษาไทยนะ เราจะตรวจแบบย่อหรือตรวจ หรือจำเป็นจะต้องตรวจคอเลสเตอรอลด้วยเนี่ยค่ะ ก็คลิกตรงนี้ค่ะ ตรวจดูอาหารที่ทำฉลากแบบย่อได้ ถ้าคลิกเข้าไปนะคะ มันก็จะแจ้งรายละเอียดชัดเจนเลย เดี๋ยวคลิกให้ดูก่อนละกันนะคะ นี่ก็คือบอกได้เลยว่าตัวไหนที่ตรวจแบบย่อได้ค่ะนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 19 รายการเนาะ โอเคกลับมานะคะ สมมุติกรณีนี้นะคะ เราต้องการที่จะตรวจฉลากโภชนาการให้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เราก็เลือกที่ฉลากแบบเต็มได้เลยนะคะ พอเราติ๊กฉลากแบบเต็มปุ๊บนะคะ จะสังเกตว่าตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้ก็คือจะมีติ๊กให้อัตโนมัติเลยจากระบบก็คือมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่สมมุติว่าเราต้องการที่จะทำฉลากภาษาญี่ปุ่น หรือว่าเราต้องการที่จะส่งสินค้าของเราเนี่ยไปส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นจำเป็นจะต้องมีการ ทำภาษาญี่ปุ่นด้วย เราก็มาติ๊กเพิ่มได้เนี่ยค่ะ ติ๊กภาษาญี่ปุ่น หรือว่าเราต้องการที่จะตรวจภาษาอะไรอีกล่ะให้มีภาษาจีนนะคะกำลังเป็นที่นิยมเนาะส่งออกประเทศจีนก็ติ๊กไปที่ภาษาจีนเห็นไหมคะ ระบบมันก็จะติ๊กให้ สองอันเดิมก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีเพิ่มภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเข้ามา โดยแต่ละภาษาจะเพิ่มขึ้นที่ 200 บาทนะคะ แล้วหลังจากเราเลือกได้แล้วว่าเราจะเอาภาษาอะไรบ้าง เราก็มากรอกข้อมูลผู้ใช้ตรงนี้นะคะ กรอกเบอร์โทร แล้วก็ใส่ที่อยู่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่อยู่สำหรับการส่งผลตรวจกลับไปให้เรา ก่อนอื่นเลยเวลาผลตรวจออกเนี่ยเราจะจัดส่งให้ทางอีเมลก่อน แต่ว่าก็จะมีเอกสารเป็น hard copy จัดส่งให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ แล้วก็ตรงที่อยู่ตรงนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยคนรับผลตรวจกับที่อยู่ที่จะให้แสดงในผลตรวจ อาจจะเป็นที่อยู่ขององค์กรที่อยู่ของบริษัท แต่ว่าที่อยู่ที่ต้องการรับผลตรวจอาจจะเป็นที่อยู่ของเราเองบ้านเราเองอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ที่อยู่ที่จะให้ระบุในใบรายงานผลเนี่ยก็ใส่กรอกไปตรงนี้ชื่อบริษัทชื่อองค์กร แล้วก็ที่อยู่ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะ เราก็ ใส่ให้ ใส่ครบหรือไม่ครบไม่เป็นไรค่ะ แค่ติ๊กมาเพื่อที่ทางระบบมันจะได้ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปได้ หลังจากเราได้รับข้อมูลแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ถ้าหาเมนูหรือไม่เข้าใจว่าต้องการตรวจอะไรนะคะ สามารถคลิกตรงนี้นะคะ หาอะไรไม่เจอเลย หรืออยากจะตรวจฉลากโภชนาการนี่แหละ แต่ว่าไม่อยากกรอก ก็คลิกที่ฟอร์มใบเสนอราคาก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีอีเมลแจ้ง จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ เพื่อทำใบเสนอราคาให้กับลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วเราก็สามารถติดต่อสอบถามได้เช่นกัน ลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ มันจะมีขนาดบรรจุนะคะ ขนาดบรรจุเนี่ย จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ แต่ถ้าเรากรอกมานะคะ มันก็จะให้ข้อมูลที่ครบถ้วน อย่างเช่น ชนิดของภาชนะบรรจุ อย่างเช่นบางคน ฉลาก ที่ต้องการติดอาจจะเป็นขวดแก้ว เป็นขวดพลาสติก เป็นกล่องกระดาษ เป็นซองพลาสติกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ น้ำหนักสุทธิเป็นแค่ไหน เป็น 1 ลิตร 250 ml หรือเป็นกรัม หรือเป็นอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ 1 ขนาดหน่วยบริโภค สมมติกรณีที่เป็นของกิน เราต้องการกิน ในสินค้าของเราเนี่ย กินวันละ 2 ช้อน กินวันละ 2 ช้อน เช้า เย็น หรือเที่ยงอย่างนี้นะคะ ก็จำนวนครั้งที่รับประทานก็ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ ถ้ากรณีที่สินค้าของเรามีปริมาณน้ำตาล มีน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมในการให้ความหวาน หรือบางคนก็อาจจะเป็นหญ้าหวานอย่างนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ หมายเหตุกรณีตรงนี้อาจอย่างเช่นบอกว่า ให้ติดต่อกลับ หรือต้องการผลอย่างเร่งด่วน ภายในเวลา 7 วัน 10 วันทันไหมครับ อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราจะใส่ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดส่งฟอร์มนะคะ อันนี้พอดียังไม่ได้กรอกมันก็เลยวิ่งขึ้นมาชื่อผู้กรอก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายๆที่บ้าน หรือจะติ๊กแค่ข้างบนใส่ข้อมูลที่จำเป็นต้องระบุมันจะมีสีแดงขึ้นมาเห็นไหมคะ ต้องระบุเราก็กรอกข้อมูลตัวนี้ชัดเจน หลังจากนั้นกดส่งฟอร์ม จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปที่เบอร์โทรของลูกค้าเพื่อจัดทำใบเสนอราคาให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรนะคะ เราสามารถ ติดต่อ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0905928614 ได้เลยนะคะ